สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับแอน แอนไหนอะแอนคองถมเหรอ แอนนาเสือ แอนนาเบล แอนเชลีสกัตแคมเมส Miss Universe twenty twenty-one Thailand you know Thailand ก็วันนี้เราจะมาเล่น Ana กันนะคะทุกคน เป็น first time ที่ฉันจะเล่น Ana จริงๆเลย ก็คือจะหยิบครั้งเดียวแค่ครั้งนี้แต่ฉันก็จะไม่หยิบอีก ถ้าเกิดถูกใจก็จะหยิบต่อ โอเค มาค่ะ เริ่มกันแล้ว <coughs> ฉันจำไม่ได้ว่าด่านนี้คืออะไร แต่ว่าเล่น Ana ฉันเห็นหลายรอบแล้ว คือต้องอยู่ไกลๆถูกปะ เพราะเป็น sniper อุ๊ย คิว เออ เอ้ย เล่นง่ายโอ นี่ โป๊ะ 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 อย่านะคะ นี่ Ana แอนคองถม you know เฮ้ย ลืมดูเพื่อน ใคร main Ana ขอโทษด้วยนะ ฉัน first time playing จริงๆ first time play โอ้ ไม่ใครเจ็บวิโด
You must like having me around.
หลับไปค่ะ อุ๊ย มันเห็น อืม โอ้ย แล้วฮิวอ่ะ แบบไม่ถนัดเลย ขัดใจใครขอโทษด้วยนะ ทุกคน ฮิว เอาดิ ฉันฮิว ฮิว ฮิวรัวๆแล้วจังหวะนี้ อยู่นิ่งๆกระสุนหมด อุ๊ย กดผิด ไม่ได้จะกดอันนี้ ไปกดโดนอันนี้เฉยเลย โอ้ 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 ฮันโซอีกแล้ว เป็นไรอ่ะ เป็นไรมากไหม เฮ้ย ยูยูจะฆ่าไม่ได้นะ I am Miss Universe Thailand เลยนะ สกิลคิวทำอะไรได้อะ Nano Boost หรอ เห็นหลายรอบแหละ รอก่อนนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปช่วยเอง วิโด
Hide from my sight.
ยู เจ็บ ใช่ไหม Nano Boost อุ๊ย แป๊บนึง มันรีอยู่ โอ้อย่างนั้นฉันก็ฮิวได้ อีพวกนินจานี่เป็นอะไรมากไหมเนี่ยอีพวกนินจาเนี่ยอีนินจาทั้งหลายเนี่ย เออ อีพวกนินจาจะเจอเจอเจอ Miss Universe Thailand ลองทันแกเอง ออกมาสิ แน่จริงก็ออกมาดีว่าก็เข้าไปคนเดียวเก่ง มอยก็ไม่ช่วยฮิวเลยดีว่าตายไหมนะ โอ้หลับไป เออได้ด้วย สรุปแล้วฉันจะต้องเล่นตามใจฉันแล้วล่ะจังหวะนี้ฉันจะไม่ได้ตามใครแล้ว Everything is gonna be myself now you know โอ้ติดพิษแล้วฉันยิงมันก็เจ็บติดพิษโอ้ย ไม่น่าเลยแล้วไปยิงอันเนี้ยใส่มอยล่าพอดีอ่ะเออตายไปดีจังแหละ เอาคืน ที่เวรกรรมติดจรวด you know รอก่อน main character กำลังไป อือ อือ
No one can hide from my sight.
เนี่ยนะต้องเล่นหนีปะ รับ อุ้ย เล่นไม่ออกเลยอ่ะแอนนาตายห้าแล้วอ่ะอุ้ยแต่แอนนาเผลอๆฮิวแรงอะเนี่ยไม่มันเป็นตัวฮิวแรงอยู่แล้วหรือเปล่า อ้าว ซิม ซิม อุ้ย จะตาย มาค่ะทุกคนเริ่มเข้ามือละ อ้าว โอ้สนายคือฉันเล่นไม่ได้จริงๆ
No one can hide.
เดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนกันดีกว่าเพราะว่าเราจะได้ฮิวเพื่อนได้แบบเออฉีดปิดปืนปัดปาดอะไรอย่างงี้นึกออกปะ อุ้ย ใจเย็นนะดีว่า หลับไป เออ โดนพิษฉันเป็นยังไงล่ะ อย่าทำเพื่อนฉันนะ This is Anna เสือ you know and Annabelle collaboration with Anchili วันทา อภิวาท เออ เอาสิ เอาสิ ฉีดมันมอย สปาพิษใส่จ้าไม่กลัวตายหรอกโว้ย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ยใจเย็นดีว่า thirty second เร็ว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 คุณคุมกันให้ได้ โอ้ย ยิง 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 เอามาอีกทีฉันยิงนะ เอาสิ เอาสิคิริโกเอาไปล่ะเอาไปละนาง เอาไปละนาง ยายสู้ได้นะลูก และแล้วฉันก็เป็นฝ่ายที่ชนะ เพราะว่า I am Miss Universe Overwatch เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็คือฉันมาแบบเออสั้นๆเลยนะ ก็คือมาแบบว่ามาแบบสั้นๆเนาะ เพราะว่าแอนนาฉันไม่สามารถเล่นได้จริงๆ ก็เลยมาแบบมาแบบ first time ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ สภาพแอนนา แต่ว่าถ้าเล่นบ่อยๆก็คงจะดีขึ้นละมั้งนะ ก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะคะ เล่นไม่ยากเป็นฮีโร่ที่เล่นค่อนข้างง่ายเลยแหละ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจคลิปนี้กันเนาะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะคอมเมนต์หรืออยากจะแบบดูตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายให้แน่นอน ส่วนใครที่รอ Widowmaker ก็รอนิดนึงเนาะ ก็ฉันต้องหัดเล่นด้วย ฉันก็อยากเล่นให้ช่ำอยู่ แต่ว่าบางทีฉันก็แบบ เออเอออ่องอ่องบ้างบางทีเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย